สวัสดีครับวันนี้รายการแจ่มเลยเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับ เรามาพบกับ Misubishi pajero sport นะครับนี่คันนี้นะครับออปชั่นเยอะแยะจริงๆครับคันนี้ออปชั่นเทพมากนะครับมิซูบิชินะครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ GLT นะครับคันนี้ คันนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็น ไฟหน้า LED นะครับ LED Spotlight นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ6จุดนะครับ เริ่มเลยนะครับเครื่องนะครับเครื่องเดิม standard นะครับคันนี้นะครับถือว่าสุดยอดนะครับ LED เดี๋ยวจะเปิดตัดของให้ดูนะ เปิดไฟยัง ไฟ LED มากเลย นะครับนี่ถือว่า ตัดหมอนะครับ เปิดแบบว่าชุดแต่งนะครับชุดแต่งของวาซูแม็กนะครับ วาซูแม็กรอบคันเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับคือคันนี้เทพมากขอบอกนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับแอร์แบ็ก6จุดนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับสุดยอดครับคันนี้นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับโคตรเทพขอบอกว่าคันนี้โคตรเทพจริงครับพี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกระจกไฟฟ้านะครับอยู่ชุดแต่งดูด้านนอกกันก่อนนะครับ นี่ นะครับ ดูนะดูด้านนอกก่อนนะ ครับดูด้านท้ายด้านท้ายด้านท้ายมาดูก่อนแล้วก็เข้าไปหน้า ดูตรงนี้กันปึ๊บแล้วก็มาเข้าไป เห็นไหมครับ นี่ เซ็นเซอร์นะครับ6จุดเลยตึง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 นะครับกล้องนะครับมี2ตัวนะครับพี่ชัดเจนนะครับดูด้านนอกนะครับเห็นไหม เห็นไหม โล่งมากครับขอบอกโล่งมากก็ดูนะครับภายในทัศนี วิสัยทัศน์ดีมากนี่เก็บของนะครับเห็นไหมสามารถพับเก็บพับเบาะเก็บได้นะครับเห็นไหม โอ้โห วิสัยทัศน์ดีมากครับคันนี้นะครับเซ็นเซอร์6จุดนะครับ ชุดแต่งนะครับเห็นไหมครับของวาซูแม็กนะครับนี่รอบคันนะครับเทพจริงๆครับคันนี้ขอบอกว่าเทพนะครับ accessory เยอะมากครับพี่ คันนี้นะครับเห็นไหม นี่ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction เห็นไหม มี paddle shift ด้วยมี paddle shift ด้วย สามารถปรับเกียร์ได้นะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ เห็นไหมครับดูด้านหน้านะครับ โอ้โหครบเซตนะครับคันนี้แอร์แบ็กครบ 6 จุดนะครับแอร์แบ็กครบ 6 จุดแล้วก็นี่เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าเขาบอกว่าคันนี้เทพมากครับพี่ผมจะทำให้แบบว่า ต้องตึ้งแบบว่าปังแบบว่า คือว่าแบบว่าอึ้งล่ะอึ้งว่าความเทพของคันนี้นะครับกุญแจให้2ดอกนะครับกุญแจนะครับแม้แต่กุญแจก็ยัง Hermès นะครับ คันนี้นะครับรถใช้งานมือเดียวนะครับใช้งานดีมากครับขับเคลื่อน4ล้อก็ได้2ล้อก็ได้นะครับนี่ครับระบบเกียร์ออโต้แบบว่าสุดยอดคันนี้มี GPS ด้วยนะครับมี GPS ด้วยนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแล้ว feel touch ดีมากนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับแบบว่า อยากให้น้องมี่อย่าเบรกนะแบบว่าจะให้ดูกล้อง นะครับ จะให้ดูกล้องนะครับสุดยอดนะครับ มีขึ้นมาก็ได้ จะได้แบบเย็นๆหน่อยนะครับอย่าเบรกอย่างเดียวนะเหยียบถึงไหมนั่นแหละ
อันนี้เหรอ ตอนนี้
นะครับ นี่ดูกล้องเหยียบเข้ามาเลยนะครับ นี่เห็นไหมเหยียบไว้นะอย่าปล่อยนะ
ตอนนี้ก็
แล้วดูมุมบนนะครับมุมบนนะครับมุมบนเห็นไหมแล้วดูด้านหลังนะด้านหลังแบบว่าโล่งมากเลยเห็นไหม นี่ด้านหลังดูได้นะครับเราเปิดท้ายขึ้นไงมันก็เลยส่องขึ้นมาข้างบนนะครับนี่ โอ้โหวิวดีมากครับผมแค่นี้นะครับนี่เป็น มีระบบนะครับนี่ ระบบ GPS นะครับสามารถแบบว่า Navigator นะครับดูเลือกที่อยู่ได้นะครับคันนี้เขาบอกว่าเทพมากปล่อยได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหดูชุดแต่งนะครับสามารถปรับได้นะครับนี่ดูทัศนี คือว่าวิสัยทัศน์ดีมากคันนี้แบบว่าอึ้งทึ่งเลยครับคันนี้ขอบอกว่าความเทพของมันนะอึ้งทึ่งมากนะครับและดูนะครับทีวีจอนะครับจอมี2จอนะครับจอหน้า กับจอหลังนะครับนี่เห็นไหมแอร์นะครับระบบ manual นะครับดูด้านในภายหลังนะครับดูด้านหลังได้เลยนะครับ วิสัยทัศน์ดีมากครับคันนี้นะครับคันนี้ถือว่าเทพคันหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูตรงนี้เสร็จแล้วครับโอ้ดูนะครับระดับผู้บริหารเลยนะครับก็ว่าได้นะครับคันนี้ มีหน้าจอนะครับมีหน้าจอนะครับมีโอ้โห option นะมีแอร์ด้วยนะครับตรงนี้นะครับสามารถ ดึงได้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดราคาเลยนะครับเอาไปเลยนะครับวันนี้นะครับคันนี้นะครับ Pajero Sport นะครับปี 2017 option เทพๆนะครับตอนนี้นะครับเปิดอยู่ 639,000 เท่านั้นตอนนี้นะครับโอ้โหของแต่งครับฟรีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้คันนี้จริงๆนะครับ รถบ้านสมชายครับเราจัดให้ครับ ทักมาได้เลย s i นะครับ SC 558นะครับ S I SC 558นะครับเราแปะไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆท่านใดสนใจนะเดี๋ยวผม อันนี้เราลดให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ คันนี้ นะครับพี่ๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเราทำอัปเดตตลอดนะครับ แจ่มเลยเพื่อนเราอัปเดตตลอดนะครับพี่อยากให้พี่นะครับได้ของดีและถูกแน่นอนครับ ผมนะครับจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับแน่นอนครับว่าพี่จะได้ของดีและถูกใจนี่เห็นไหมแล้วก็ ดูนะครับดูภาย นี่ภายในนะครับสามารถปรับได้นะครับ โอเค ดูนะครับดูโดยรวมแล้วครับ ดูโดยรวม ดูภาพรวมนะดูภาพรวม นะครับ ส่วนที่นะครับท่านใดสนใจนะครับสนใจคันนี้นะครับอย่าลืมนะครับสอบถามได้เลยนะครับที่ SI SC 558หรือไม่ครับโทรแอปลิงก์การนะครับ064นะครับ807นะครับ7333นะครับที่ท่านใดสนใจนะโทรมาได้เลยนะครับหรือว่า ท่านใดนะครับอยากชมรถคันไหนนะครับที่ config มาได้เลยนะครับ config มาทาง at sign ของเราได้เลยนะครับ FC นะครับ558นะครับอยากได้รถรุ่นอะไรรุ่นนี้ รุ่น Isuzu D-Max หรือว่า Toyota Revo นะครับยกสูงตัวเตี้ยตัวอะไรนะครับหรือว่า เอาสีไหนปีอะไรนะครับสามารถ config มาได้เลยนะครับที่ SISC นะครับ558นะครับที่นี่นะครับที่นี่สนใจ ถ้าเกิดว่าเราบริการนะครับคุณพี่นะครับตั้งแต่ต้นถึงหลังการขายนะครับแน่นอนครับเราบริการดีแน่นอนครับรถบ้านสมชายนะครับที่ถูกหลักมาตรฐานจาก UZ Car นะครับUZ Car นะครับเป็นหลักมาตรฐานสากลสำหรับรถมือสองนะครับที่ไม่เคยจมน้ำและก็ไม่เคยชนหนักครับแน่นอนครับที่เราตอบโจทย์แน่นอนครับรถบ้านสมชายเดี๋ยวเจอกันครับรายการแจ่มเลยเพื่อนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่ๆฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับสวัสดีครับ